สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับเทพสายฟ้าราชาสงครามของเรานั่นเอง และตอนนี้จะเป็นตอนที่ 553 ถึง 555 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าต้องขอขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยเหลือครอบครัวของข้า เอ๊ะนี่เจ้าคือชูเฟิงอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะชูเฟิงทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ หรือว่ามันจะมาเพื่อสังหารพวกเรา สำนักกระบี่ศิลาเล็กๆกล้าดีอย่างไรถึงได้มาเข็นฆ่าผู้คนจากสำนักมารรัตติการ ความผิดมหันต์แววตาช่างไร้สำนึกยิ่งนัก เจ้าคิดหรือว่าจะทำอะไรพวกข้าได้ เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้เองแหละ ท่านลุงทั้งสีออกมาเถอะ ข้าจะเป็นคนจัดการเจ้าเด็กสวะนี่เอง ฟุบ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  เมื่อนกน้อยตัวนี้กล้ากระโจนเข้ามาในกับดัก เช่นนั้นก็คงปล่อยไปไม่ได้ เลิกพามได้แล้ว หากคิดว่าเจ้าจะจัดการข้าได้ก็รีบเข้ามาเถอะ เราท่านลุง ลุงโจมตีมันเสีย อย่าให้มันหนีไปได้ ฆ่ามันซะ คิดจะสังหารข้าความสามารถของเจ้าเท่านี้ทำไม่ได้หรอกนะ ย่า วิ่ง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  แข็งแกร่งยิ่งนัก การที่จะจับมันทั้งเป็นคงเป็นไปได้ยาก ข้าจะต้องรีบเอาชนะตาเฒ่าเก้าดัชนีนี้โดยเร็ว เจ้านี่มันช่างน่ารังเกียจแค่จะจัดการกับข้า เจ้าถึงกับต้องพึ่งพาโอสถต้องห้ามเลยหรือ เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้ว ข้าไม่ได้ใช้โอสถนี้เพื่อจัดการกับเจ้า แต่ข้าใช้เพื่อจัดการกับชูเฟิงต่างหากเล่าสหายน้อยชูเฟิงทิ้งพวกเราไว้ที่นี่ เจ้าเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยาก เจ้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลไปตราบเท่าที่ข้าชูเฟิงอยู่ที่นี่ ข้าจะไม่ทิ้งท่านไว้ข้างหลังแน่นอน เจ้าสารเลวน้อย ข้ายอมรับว่าเจ้านั้นแข็งแกร่ง แต่อย่าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะพี่น้องทั้งสี่ของข้าได้ กล่าวตามจริง เจ้าไม่มีค่าพอที่จะสังหารข้าด้วยซ้ำบัดซบนี่มันอะไรกัน ในที่สุดเจ้าก็ปลดปล่อยราชินีผู้นี้ออกมา จดจำไว้ให้ดีล่ะ พลังนี้ถูกเรียกว่าอสุรา เอื้อ แข็งแกร่งยิ่งนัก แม้แต่ท่านลุงทั้งสี่ยังไม่สามารถเอาชนะมันได้เลย ย่า วันนี้พวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตาย แย่ละ ข้าหยุดมันไม่ได้แน่ ย่า ย่า มากที่สุดเพียงแค่ใช้พละกำลังจากโอสถต้องห้ามก็ทำลายเกาะกำบังของข้าจนหมดสิ้น วันนี้ข้าจะเอาชีวิตเจ้าให้ได้ ฮ่าฮ่ามีพรสวรรค์แล้วอย่างไร ดวงจิตนอกภพห้วงอสุราแล้วอย่างไร วันนี้พวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายด้วยน้ำมือข้า ทุกคนในดินแดนทะเลตะวันออกจะจดจำความยิ่งใหญ่ของข้าผู้นี้ไว้ ผู้อาวุโสรีบพาครอบครัวของท่านหนีออกไปก่อน ไม่ได้สหายชูเฟิงเจ้าเสียสละเพื่อพวกเราจะให้พวกเราทิ้งเจ้าไปได้อย่างไรกัน ท่านผู้อาวุโสข้ามีวิธีจัดการมัน แต่ท่านต้องออกไปจากที่นี่ไม่เช่นนั้นข้าอาจจะลำบากเพราะท่านนะ ขอบคุณเจ้ามากบุญคุณในวันนี้ข้าจะตอบแทนเจ้าในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน จะหนีอย่างนั้นเหรอพวกเจ้าต้องตายเสียให้หมด คู่ต่อสู้ของเจ้าคือราชินีผู้นี้ต่างหากล่ะ ข้าทำให้ผิวหนังของข้าเป็นรอยแผลล้นหาที่ตายเสียแล้วต้านต้านรีบตามเข้ามา ไอ้แกจงจำข้าไว้ให้ดีแล้วข้าจะถลกหนังของเจ้าออกมาทั้งเป็น ฮ่าฮ่าอัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์ดวงจิตนอกภพห้วงมิติอสุรา เมื่ออยู่ต่อหน้าข้าแม้แต่ต่อสู้กับยังทำไม่ได้ ฟบฟบ ชูเฟิงอย่าได้คิดหนีเลยดวงจิตนอกภพห้วงมิติอสุราของเจ้าจะต้องเป็นของข้า ชูเฟิงมอบมหาศาตาวุธของเจ้ามาแล้วข้าจะมอบความเมตตาให้โดยการให้ศพของเจ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ด้านหน้านี้คือค่ายกลน้ำแข็งพิฆาต ไอ้แกข้าจะรอดูเวลาที่เจ้าต้องทรมานจนตายอีกไม่นานนักหรอกเฮ้อยากตายด้วยกันนักใช่ไหมแม้ว่าข้าจะตายข้าจะฆ่าเจ้าก่อนหลังจากนั้นข้าจะเฉือนเอาซากศพของเจ้าให้เป็นล้านๆชิ้นจากนั้นก็บดขยี้ดวงจิตสติสัมปชัญญะของเจ้าซะ เอ๊ะ จะช่วยข้าด้วย ฮ่าฮ่าเจ้าสมควรแล้ว หือในที่สุดก็เริ่มแล้วช่างน่าสงสารซะเหลือเกินข้าขอร้องละปิดชีพปิดชีพข้าเถิด ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงข้าไม่ปล่อยให้เจ้ารีบตายหรอกไม่ต้องกลัวไปข้าจะยืดชีวิตของเจ้าไว้ให้นานขึ้นอีกหน่อย นางสารเลวเจ้ามันสัตว์ประหลาดนางปีศาจนางปีศาจพวกเจ้าทั้งสองช่างโหดเหี้ยมนักแต่พวกเจ้าควรจะหยุดในยามที่สมควร พวกเจ้าควรยอมจำนนต่อข้าในวันนี้และปล่อยเขาไปเสียจะดีกว่า ต้านต้านหนีไป ฮะ วันนี้เป็นโชคดีของเจ้า มหาศาตาวุธระดับราชันนั่นไม่ใช่ของเจ้าเอามันคืนมาซะดีๆแข็งแกร่งยิ่งนัก เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าคืออมตะที่สามแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะยังไงล่ะแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแต่พลังของเจ้ากับข้านั้นมันต่างกันเกินไปมันไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธเช่นเจ้าจะต่อกรได้ หากว่าเจ้าต้องการมหาศาตาวุธก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้ว เวลาเช่นนี้ แม่น้ำไม่มีน้ำแข็งแบบนี้นี่คงจะเป็นปากทางเข้าไปยังวิหารปาดผานสวรรค์แน่ๆไม่ตามมาแล้วงั้นเหรอ มีแค่ทางนี้เท่านั้น ชูเฟิงนี่ไม่ธรรมดาข้าเคยเข้ามาในค่ายกลน้ำแข็งพิฆาตหลายคราแต่ไม่เคยเจอทางเข้าเลยหากข้าไม่ตามมันมาบางทีข้าคงไม่มีวันพบกับสถานที่แห่งนี้แน่ขอบคุณที่ช่วยเหลือข้าข้าน้อยยินดีเป็นสัตว์ให้กับท่านใช้งาน ข้าน้อยจะรับใช้หมู่เกาะสังหารอมตะไปจนวันตาย ข้าหวังว่าเจ้าจะอุทิศตัวของเจ้าต่อหมู่เกาะสังหารอมตะอย่างถึงที่สุดนะ นายท่านนี่คือทางเข้าสู่วิหารปาดผานสวรรค์ใช่ไหม ถูกต้องค่ายกลน้ำแข็งพิฆาตไม่ธรรมดาเลย จะต้องขอบคุณชูเฟิงที่ทำให้เราสามารถมาที่นี่ได้ ว่ากันว่าอาจารย์ของชูเฟิงมีตัวตนที่ลึกลับมาก กระทั่งมันยังมีความเกี่ยวข้องกับสำนักมารรัตติกาล รวมไปถึงวิหารปาดผานสวรรค์อีกด้วย ข้าได้ยินว่าชูเฟิงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชิวฟุยฝูเหยียนแห่งลานรักเดียวใจเดียว จากการคาดเดาของข้าชิวซุยฝูเหยียนจะต้องเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารปาดผานสวรรค์แน่ๆ การที่พวกมันทั้งสองมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน นั้นก็เท่ากับว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิหารปาดผานสวรรค์ด้วย ข้าเข้าใจแล้ว แต่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะค้นพบทางเข้าเช่นนี้ ข้านี่โชคดีเสียจริงๆเลย มันไม่ใช่เด็กธรรมดา อีกทั้งยังครอบครองทักษะลี้ลับในตำนาน นี่มันไม่ต่างอะไรกับขุมทรัพย์อันมีค่าเลย นายท่านเราจะลงไปจับตัวชูเฟิงเลยไหม แน่นอน แต่สภาพของเจ้าไม่ควรติดตามข้าเข้าไปด้วย อีกไม่นานที่แห่งนี้คงจะตกเป็นของหมู่เกาะสังหารอมตะแน่ ไม่ต้องกังวลไปหรอก กลับไปเสีย ข้าได้สั่งให้คนจากหมู่เกาะสังหารอมตะรอรับเจ้าแล้ว สำนักกระบี่ศิลาตอนนี้เป็นพันธมิตรกับหมู่เกาะสังหารอมตะแล้ว ขอบคุณนายท่าน ชูจิงเทียนพูดถูกแล้ว ชูเฟิงเป็นขุมทรัพย์อันมีค่า สิ่งที่รอข้าไม่ใช่แค่ขุมทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นถึงสองอย่าง ชูเฟิงเอ๋ยชูเฟิง เจ้าช่วยข้าได้มากเหลือเกิน ฟึบ นี่ราวกับโลกใบใหม่เลย ข้าดูด้วย ต้านต้านทุกอย่างที่นี่คือของจริงหรือของปลอม ดอกไม้ พันไม้ ต้นไม้เป็นของจริง ท้องนภา ก้อนเมฆ พระอาทิตย์สีแดง ล้วนเป็นของปลอม นี่เป็นพื้นที่ที่ถูกสร้างโดยจอมเวทที่แข็งแกร่ง เอ๊ะ ต้านต้านดูนั่นสิ น่าจะมีของดีซ่อนอยู่ ชูเฟิงรีบไปดูกันเถอะ ฮ่าฮ่าที่นี่เต็มไปด้วยสมบัติจริงๆ ไม่คิดเลยว่าวิหารปาดผานสวรรค์จะละทิ้งความมั่งคั่งเช่นนี้เอาไว้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ โอสถศักดิ์สิทธิ์หงส์มังกร ในที่สุดข้าก็ได้มันมา